ทุกวันนี้เราอยู่ในสัญญาณวันกิยามะฮ์แล้วหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่าทุกวันนี้โลกได้เปลี่ยนไป ลองฟังสิ่งนี้ให้จบค่ะ ทุกวันนี้เราเห็นสิ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้นในโลก แต่เคยหยุดถามตัวเองไหมว่า นี่อาจคือสัญญาณของวันกิยามะฮ์ที่อัลลอฮ์และรอซูลได้เตือนเอาไว้แล้วหรือเปล่า ท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า หนึ่งในสัญญาณกิยามะฮ์คือคนโกหกได้รับการยกย่อง และคนที่พูดความจริงกลับถูกปิดปาก เรากำลังอยู่ในยุคที่คนดีพูดไม่ได้ คนชั่วกลับดัง ศีลธรรมกลายเป็นเรื่องโบราณ ความผิดกลายเป็นแฟชั่น การแต่งกายมิดชิดถูกล้อเลียน คนแต่งเปลือยกลับกลายเป็นเทรนด์ แม้แต่คำพูดของพยานจริง ยังไม่มีใครอยากฟัง แต่คำพูดของคนดังกลับแชร์เป็นหมื่น ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่สังคมเปลี่ยน แต่มันคือสัญญาณที่ถูกเตือนมาแล้ว อัลลอฮ์ตรัสไว้ว่า และเจ้าจงรอเถิด พวกเขาก็รออยู่เหมือนกัน เราไม่ต้องกลัววันกิยามะฮ์ แต่เราต้องกลัวว่าเราจะถึงวันนั้นโดยไม่มีเตาบะฮ์หรือเปล่า อย่ารอให้ทุกอย่างพังแล้วเพิ่งนึกถึงอัลลอฮ์ วันนี้ถ้าหัวใจเรายังได้ยิน และถ้าตายังคงมองเห็น ให้กลับมาหาพระองค์เถอะ ก่อนที่เราจะไม่มีเวลาเหลือแม้แต่สักลมหายใจสุดท้ายค่ะ อินชาอัลลอฮ์